เนี่ยใครต้องการที่จะ รักษาสุขภาพนะคะ ไม่มีมันมาก ได้ค่ะเมนูของครูตั๊กนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ FC ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้ครูตั๊กจะมีเมนูง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ เมนูผัดมะเขือยาวแต่เป็นสูตรที่ ไม่ทอดนะคะเป็น ต้องการใครที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ก็คือเอามะเขือยาวเนี่ยเอาไปลวกนะคะ แล้วก็ตามด้วยขิงอ่อนนะคะ มันจะหอมอร่อยนะคะ แล้วการผัดครูตั๊กใช้ผัดพริกแห้งนะคะ ผัดพริกแห้งนะคะ ไม่ได้ผัดพริกสุกนะคะ ผัดพริกแห้ง ผัดหมูสับนะคะเนี่ยค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะน้ำ ซีอิ๊วขาวน้ำปลา แล้วที่จะขาดไม่ได้คือเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใบโหระพาพริกสามสีพริกชี้ฟ้าแดงชี้ฟ้าเหลืองแล้วก็เขียวนะคะ มะเขือครูตั๊กก็ได้ที่แล้วนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ครูตั๊กก็ เอาน้ำเย็นไว้นะคะ ไว้น็อกน้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะให้มะเขือไม่ดำนะคะ สูตรนี้มะเขือไม่ดำก่อนอื่นครูตั๊กขอเปิดกระทะนะคะ ครูตั๊กเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูตั๊กใส่เกลือนิดนึง นิดนึงพอค่ะ เพื่อที่จะลวกมะเขือนะคะ ลวกเสร็จแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ ลวกประมาณสัก 3-4 นาทีนะคะ น้ำเดือดๆเลยนะคะ ใครที่ต้องการลดน้ำหนักได้ทั้งนั้นนะคะ ปิดฝาค่ะหม้อนะคะ ลวก 3-4 นาทีนะคะ มะเขือก็จะไม่ดำนะคะครูตั๊กจะเอามะเขือนี้ที่ลวกนะคะ ไปน็อกน้ำเย็นนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ อีก1 นาทีนะคะ โอเคแล้วไม่ดำแล้วค่ะ ครูตั๊กก็จะเอามะเขือลงไปน็อกน้ำเย็นแล้วนะคะครูตั๊ก ลวก4 นาทีนะคะ แต่มะเขือไม่ดำเลยค่ะ
อืม
เนี่ย เหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะคะ ไม่ต้อง
อ๋อเปลี่ยนจากทอด
เปลี่ยนจากทอดมาลวกนะคะ ได้นะคะ โอเคนี่ล็อกนอกน้ำเย็นเรียบร้อยเลยนะคะ มะเขือเราก็จะไม่ดำนะคะ กระทะร้อนคุณตั๊กก็จะใส่น้ำมันนะคะ มันไม่ต้องเยอะ ใส่พริกแห้งกับกระเทียมที่โขลกไว้นะคะ ลงไปค่ะ
อ๋อวันนี้สูตรพริกแห้ง
สูตรพริกแห้งค่ะ เวลาไอ้เจียวกระเทียมหรือผัดกับพริกเนี่ยนะคะใช้ไฟปานกลางนะคะ พอกระเทียมพริกหอมเรียบร้อยแล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ มันจะหอมกับพริกแห้ง
หอมดี
พอหมูใกล้จะสุกนะคะก็ใส่น้ำปลานะคะใส่น้ำปลานะคะเพราะว่าเพื่อความหอมค่ะ
โรยขอบกระทะก็ได้
ไว้ขอบกระทะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อน <coughs> ตามด้วยขิงค่ะ <coughs> ขิงอ่อนนะคะ
สูตรนี้มีขิงเพิ่มเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เพิ่มสมุนไพรนะคะ ตามด้วยน้ำตาลต้องใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะมันจะหอมนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะ สำคัญที่เต้าเจี้ยวนะคะ ใส่ไปนิดนึง
เพื่อนๆเห็นเราใช้เต้าเจี้ยวกระปุกเนี่ยมันเป็นเต้าเจี้ยวที่ปรุงรสนะฮะเพื่อนๆมันมีรสกลมกล่อมอ่ะง่ายๆเห็นเพื่อนบอกว่าทำไมใส่เยอะเค็มไหม
มันหอมค่ะ ไม่เค็มนะคะมันออกหวานหน่อย
ฉลากมันหายไปละ ฉลากมันเหมือนกับ มัน อยู่ในตู้เย็นไง หลุด แต่ว่า อันเนี้ยเรียกว่า ขวดนี้ ผัด ผักบุ้งไฟแดงเนี่ยไม่ต้องเติมอะไรเลย สูตรนี้จะน้ำขลุกขลิกหน่อยใช่ไหม
ใส่น้ำ เดี๋ยวใส่น้ำขลุกขลิกหน่อย
หอมขิงขึ้นมาเลยครับ กลิ่นไม่เหมือน ผัดมะเขือยาวที่คุ้นเคย เพราะว่าเป็นทั้งพริกแห้งเป็นทั้งมีขิง อันนี้มันจะละมุนหน่อยเนาะ ให้มันมีน้ำ
มันจะอร่อยค่ะ คุณตาก็ใส่มะเขือยาวนะคะที่ลวกไว้นะคะนอกน้ำเย็นนะคะ เนี่ยใครต้องการที่จะ รักษาสุขภาพนะคะไม่มีมันมาก ได้ค่ะเมนูของคุณตั๊กนะคะ
เมนูไม่ทอดก่อน
ไม่ทอดค่ะเมนูลวกค่ะ
แล้วก็มะเขือก็ยังไม่ดำ
ไม่ดำ นะคะ เอาน้ำคลุกคลิกนะคะ แต่ขอชิมที่ว่าเป็นยังไง อร่อยหอม
นะ โอ้โห
หอมมาก
ใช่หอมมีขิง
หอมอร่อย
กลิ่นขิงกับกลิ่น พริกแห้งนี่มันตัด กันดีเหลือเกิน
เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะใส่นี่นะคะ ใบมะกรูด
ยังจะหอมใบมะกรูดอีก
มะกรูดนะคะ ต่อไป ก็จะใส่ พริกชี้ฟ้าเหลืองชี้ฟ้าแดงนะคะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ นี่แหละ มันจะอร่อยก็ตรงนี้แหละ
อันนี้ต้องเบาๆหน่อย สังเกตว่ามันไม่เป็นมันเนาะ
ไม่มันค่ะ เนี่ยใครที่ลดน้ำหนักนะคะ
เอาอันนี้เลย
อาจารย์ต้องทานแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โปะตรงผักให้สุกแล้วค่ะ ลองชิมดูสิ
เลอะอะไรน้ำมันหอย
เปล่า สูตรนี้ไม่ต้องกินไม่ต้องใส่น้ำมันหอยค่ะ
อ๋อไม่ได้ใส่น้ำมันหอยอ่ะ
จะใส่ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ต้องใส่ก็ดีลองดู อืมอร่อยแล้วไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยจบ
โอเค
คือมันต้องอันนี้แหละไม่ต้องไปใส่ละถ้าใส่เดี๋ยวจะเค็มเกิน
มันอร่อยตรงนี้แล้ว
แล้วเรา อืม
สูตรนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันหอยนะใส่แค่2อย่าง
ขิงเนี่ยเคี้ยวกินได้เลย
เต้าเจี้ยวมันคุมหมดแล้ว ใส่แค่นี้แหละมันก็อร่อยแล้ว
เต้าเจี้ยวขวดเนี่ยเนาะมันได้ แต่เราก็ไม่ได้ใส่เยอะนะฮะแล้วก็ปรุงอย่างอื่นเสริมเข้าไปด้วย พี่โดก็ชอบเนี่ยเมนูเนี้ย
ของโปรดของพี่โดโด้ค่ะ ผัดมะเขือยาวของคุณตั๊กสูตรมะเขือยาวลวกนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสับหอมอร่อยนะคะ เมนูนี้สำหรับเมนูคนที่ลดน้ำหนักนะคะ อร่อยนะคะ เพียงใส่เต้าเจี้ยวน้ำปลา แล้วก็น้ำตาล มะพร้าวแค่นี้ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ FC อร่อยมากค่ะ
ขึ้นสู่โต๊ะเรียบร้อยครับ
สำหรับ
เมนูสุขภาพเลยเนาะใช่ไหมคุณ
เมนูสุขภาพเลยค่ะ ใครต้องการที่จะลดน้ำหนักนะคะ
นี่ที่จริงพี่โดโด้ชอบนะแต่เสียใจด้วยนะคุณแม่
นี่
วันนี้
ขาหมูสมอง
เมนูเชฟโดตัดหน้า
แหม่ม
คุณแม่แล้ว
ชิมดูดิว่าเป็นยังไง ให้แหม่มชิมก่อนว่าอร่อยไหม
ให้แขก
ให้แขกที่มาชิมหน่อย
ไม่ใช่แขกหรอกเมื่อก่อนเด็กๆเขาอยู่บ้านนี้แหละ
ตอนสมัยเรียนเขาอยู่ด้วย
สมัยอยู่แล้วตัวเท่าไหร่ตัวเท่าขอบโต๊ะเนี่ยเนาะ นะอ่ะให้การ เดี๋ยวตักให้โดโด้ โดอ่ะ เอามะเขือยาวด้วย ชิมเลย วันนี้โดโด้หิวแล้วก็อร่อยกับ ขาหมูชมวงนะครับมีคลิปนะเพื่อนๆ
ยังไงแหม่ม
เชฟโด
แหม่มอร่อยทุกอย่างเลยมันอร่อย
พู ดอะไรก็ได้ห้ามพูดคำว่าอร่อย
มันรสชาติเป็นไงกลมกล่อม
ตรงนี้
แซ่บอีหลี
ต่อไปจะหัดให้เป็นนักรีวิว
แม่บอกว่าแซ่บอีหลีแซ่บหลายวะ
มันเหมือนกับที่เคยกินไหม
เหมือนไหมไม่เหมือนนะไม่เหมือนกับที่บ้านเรานะ
เนี่ย
มันรสชาติเป็นไง
เผ็ดนิด
แต่ว่ามันไม่มัน แล้วก็หอมขิงเขาใส่ขิงเยอะนะมัน ครับ
มันไม่มันนะ ผัดของคุณตั๊กไม่มันนะคะคุณตั๊กใส่น้ำมันนิดเดียว
ดูกันใกล้ๆเลยครับ คุณตั๊กตักให้ พี่หนูแหม่มหน่อย ไกลมือ โอ้
เดี๋ยวเอา
ตัก
เดี๋ยวกินผัดมะเขือยาวด้วยเอา
นะครับมะเขือยาวทั้งชมวงทั้งมะเขือยาววันนี้มีแต่ของอร่อยแล้วมากินมื้อเย็นนี่นะ อร่อยแล้ว มันหอม
มันหอมขิง
แล้วมัน
ใบมะกรูด
เข้มข้นอ่ะมันเหมือนกับมันเข้มข้นอ่ะ
เข้มข้น เพราะว่าเต้าเจี้ยวเราดียี่ห้อนี้โอเคเลยแหละ
นางบัว
นี่ไม่ได้ใส่น้ำมันหอยนะคะ
บัวบาน บัวบาน
แล้วก็หอมมีการอะไรนะ เทน้ำปลาขอบกระทะ
ขอบกระทะ
ปอง
เคล็ดลับเหรอ เอาขิงติดมาเยอะๆหน่อย
บัว
ก็เพื่อนๆลองทำดูนะฮะสูตรนี้ เห็นช่องเราทำ ผัดมะเขือยาวบ่อยๆนะไม่ซ้ำนะอันนี้ยังไม่เคยทำนะฮะสูตรนี้ เป็นอีกสูตรหนึ่งถึงแม้จะเป็นผัดมะเขือยาว
สูตรนี้ ไม่ได้ทำ มะเขือไม่ดำเลยเห็นไหมเนี่ยนะ อร่อยแบบว่าเป็นไงรสชาติเหมือนที่บ้านเราไหม
ไม่เหมือนค่ะ
รสชาติเป็นไงแซ่บ อาตักทำกับข้าวเป็นไงบ้างฝีมือมา
อร่อยค่ะสุดยอดฝีมือคุณอาเลยค่ะ
สุดยอดฝีมือคุณอา FC เห็นไหม
จำสมัยเด็กๆไม่ได้สมัยเด็กๆเอาแต่เรียนไม่ค่อยสนใจการกินกันอยู่เท่าไหร่หนูแหม่ม
นำกินอย่างเดียวกูตักเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แล้วตอนนั้นคุณตั๊กก็ยังไม่ค่อยทำกับข้าวนะ
จ้ะ
ซื้อเยอะ
อาหารถุงอย่างเดียว
ซื้อเยอะ
ทำอยู่ทำให้พ่อไปโรงเรียนไง
ไม่แต่สมัยนู้นเลยไง ถ้าย้อนไปนู้นนั่นก็คือสมัยแหม่มตัวกระเปียกอ่ะใช่ไหม
จ้ะ
ตอนที่คุณตั๊กยังไม่มากรุงเทพก็แหม่มก็ตัวกระเปียกเดียว
เนี่ย ตอนอยู่เรียนน้ำตาลนุสรณ์นะ
นั่นเคยกินฝีมือครูตั๊กแต่อันนั้นก็จะเป็นอาหาร แบบไหน
อีสาน
เป็นพวกอันไหน
ป่นปลา
ป่น
ซุปหน่อไม้
ที่หลังครูตั๊กน่าจะทำเมนูพวกนี้มั่ง
ลืมหรือยังคะ
ไม่ลืมอ่อมไก่อย่างเงี้ย อ่อมหมู หมูแดดเดียวห่อกับข้าวเนี่ยให้พ่อนะ ค่ะยังไงคุณตั๊กฝาก FC ด้วยนะคะว่าผัดมะเขือ สูตรลดน้ำหนักนะคะคุณตั๊กก็ฝากให้เราไปทำทานนะคะมันอร่อยนะรสชาติมันกลมกล่อมนะคะน้ำมันขลุกขลิกนิดนึงแล้วก็หอมขิง แล้วก็ ใบมะกรูดนะหอมหอมค่ะยังไงคุณตั๊กก็
ตักให้ถึงตักถึงไหมอ่ะ
จะทานเผื่อแล้วก็ลองไปทำดูนะคะว่ามันอร่อยจริงๆค่ะโอเคนะคะสำหรับผัดมะเขือยาวสูตรลดน้ำหนักนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่พูดเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็อย่ากาดตกนะครับพี่โดครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าไปตักแกงไป
มันตักแกงมาอีกแล้วตักหมูก้อนๆมาเลย